ทำไมจีนฝึกกัมพูชาให้ใช้จรวดต่อสู้รถถังรุ่นใหม่ของจีน และจรวดแบบนี้คืออะไรมีดีอย่างไรเรามาฟังกันนะครับ โดยจรวดแบบนี้เรียกว่า PF-98 Tank Destroyer หรือจรวดทำลายรถถังจากจีนนั่นเอง โดยมีภาพหลุดออกมานะครับในการฝึกซ้อมระหว่างจีนและกัมพูชา Golden Dragon ล่าสุดจะเห็นได้เลยว่าจีนเนี่ยนะครับได้จัดตั้งแสดงและฝึกทหารกัมพูชาให้ใช้จรวดขนาดนี้อีกด้วยขนาด 120 มิลลิเมตรนะครับ อย่างแรกเลยนะครับสามารถปรับยิงได้ 360 องศานะครับ มีอัตราการยิง 4-6 นัดต่อนาที ยิงได้ไกลสุดประมาณ 800-1,800 เมตร ขึ้นอยู่กับชนิดของกระสุนนั่นเอง แต่ที่น่าสนใจก็คือมีระบบคอมพิวเตอร์ช่วยเล็งด้วยนั่นเองนะครับ โดยอาวุธรุ่นนี้ได้รับฉายาว่า Queen Bee นะครับ หรือราชินีแห่งรังผึ้งนั่นเอง ซึ่ง PF-98 120 มิลลิเมตรเนี่ยถือได้ว่าเป็นจรวดแบบ ATGM นะครับ เนื่องมาจากทางจีนเองเนี่ยก็รู้ว่าทางไทยเรามี ATGM ใช้งานอยู่เหมือนกันของอเมริกาทำให้จีนฝึกทหารกัมพูชาให้ใช้ระบบอาวุธแบบนี้นั่นเอง โดยจรวดแบบนี้เนี่ยถือได้ว่าเป็นอีกจรวดต่อสู้รถถังนะครับที่มีอานุภาพทำลายล้างที่ค่อนข้างดีของจีน และจีนเนี่ยก็ฝึกให้กัมพูชาใช้นะครับ เรียกได้ว่าประเทศมหามิตรของไทยกำลังจัดหาอาวุธดีๆให้กัมพูชาแบบไม่อั้นเลยทีเดียว